สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของโลกกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ปรากฏการณ์ของโลกก็จะแบ่งออกเป็นเงามืดและเงามัว และจันทรุปราคาและสุริยุปราคาค่ะ เงามืดและเงามัวนะคะ นักเรียนคงจะเคยเล่นทำมือเนาะเป็นรูปต่างๆกันนะทำให้เกิดเงามืดบนฝาผนังเป็นรูปสัตว์ชนิดต่างๆ เวลาเราทำเงานะคะ มันก็จะได้ทั้งสองแบบเลย ก็คือเกิดเป็นทั้งเงามืดและเงามัวเกิดขึ้น เงามืดคืออะไร เงามืดเป็นบริเวณที่ไม่มีแสงตกลงบนฉากเลย จะเรียกว่าเงามืด ส่วนเงามัวเป็นบริเวณที่มีแสงบางส่วนตกลงบนฉากนะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้นักเรียนไปดูภาพตามกันเลยค่ะ จากภาพนะคะก็จะเป็นแหล่งกำเนิดแสงนะคะ วัตถุเนาะแล้วก็ฉากที่รับแสง สิ่งที่นักเรียนพบก็คือจะเกิดเงาเกิดขึ้น ครึ่งหนึ่งของวัตถุทึบแสงจะเป็นบริเวณที่แสงส่องถึง อีกครึ่งหนึ่งจะเป็นบริเวณที่แสงส่องไม่ถึงนะคะ บริเวณที่เกิดก็จะมีเงาสองชนิดด้วยกัน ตรงกลางเป็นบริเวณที่แสงส่องไม่ถึงเรียกว่าเงามืด ส่วนด้านขอบนะคะ เป็นบริเวณที่แสงส่องได้เป็นบางส่วนจะเรียกว่าเงามัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปทำการทดลองกันดู ในการทดลองของครูจะมีข้อจำกัดก็คือในระยะห่างนะคะ ระยะห่างที่แหล่งกำเนิดแสงและฉากมันใกล้กันมากเกินไป จึงมองเห็นเงามัวไม่ชัดเจนนะคะ แต่เรายังสามารถมองเห็นขนาดของเงาได้เนาะแล้วก็ในคลิปนะคะ คุณครูเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดู คุณครูอยากให้นักเรียนลองไปทำเองที่บ้านดูนะคะ และให้นักเรียนนะคะถ่ายรูปการทดลองมาส่งหรือจะเป็นคลิปก็ได้นะคะ วันนี้มีการบ้านเป็นเพียงเท่านี้ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคลิปก่อนค่ะ
ก่อนอื่นนะคะนักเรียนก็วาดภาพนะคะ ที่นักเรียนอยากจะสร้างเป็นเงาก่อนเลยนะคะคุณครูวาดอะไรดีนะ วาด กระต่ายแล้วกันนะคะ สมมติว่าคุณครูวาดกระต่าย สมมติว่ามันคือกระต่ายนะคะนักเรียน เรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วก็ทำการตัดนะคะ อาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พอเป็นกระต่ายอยู่ ถ้าหากนักเรียนคนไหนนะคะ อุปกรณ์ไม่พร้อมนะคะ ก็สามารถใช้อย่างอื่นนะคะ มาทำเป็นเงาได้ ไม่ต้องทำตามการทดลอง อันนี้คุณครูจะทำให้ดูก่อนนะคะ กล้องอยู่ตรงไหน หากล้องแป๊บนะคะ เรียบร้อยนะคะ รวดเร็วทันใจมากกระต่ายของเรา อ่ะเสร็จแล้วนะคะ ได้กระต่ายเรียบร้อย ต่อไปคุณครูจะทำการติดนะคะ ติดไม้เข้าไปด้านหลังของกระต่าย ง่ายๆเลยนะคะนักเรียนจะวาดรูปอะไรก็ได้ ไม่ต้องพิถีพิถันเรียบร้อย เสร็จแล้วค่ะ
นักเรียนคุณครูได้เซตการทดลองเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นฉากของครูนะคะ ครูใช้กระดาษ A4 ธรรมดานะในการเซตฉากนะคะ อันดับแรกเมื่อหุ่นอยู่หลังโคมไฟครูไปวางไว้ไม่เห็นนะคะ เพราะว่า ไฟของครูอยู่ด้านหน้าใช่ไหมดังนั้นก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟกับฉาก อยู่ระหว่างก็คือกึ่งกลางนักเรียนเห็นอะไรคะอันนี้กึ่งกลาง ก็จะเห็นเงาเกิดขึ้นใช่ไหมมีเงาเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เรายังไม่สามารถเปรียบเทียบอะไรได้เพราะว่าครูไว้กึ่งกลางระหว่างโคมไฟหรือว่าแสงนะคะกับฉาก ต่อไปเมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟกับฉากและหุ่นอยู่ใกล้กับฉากอยู่ใกล้กับฉากเอาขยับเข้าไปเกิดอะไรขึ้นนะนักเรียนเห็นความแตกต่างไหมอันนี้อยู่กึ่งกลางแล้วก็ค่อยๆขยับเข้าไปใกล้ๆจะเห็นว่าเป็นยังไง เงามันเล็กลงใช่ไหม ต่อไปเมื่อหุ่นอยู่ระหว่างโคมไฟกับฉากและหุ่นอยู่ไกลจากฉากขยับออกมาหุ่นเป็นยังไงตัวใหญ่ขึ้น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 โอ้โห เห็นได้ชัดเลยเห็นไหมคะว่าหุ่นเมื่ออยู่ใกล้ฉากหุ่นจะมีขนาดเล็กแต่เห็นเงาชัดเจนแต่เมื่อไหร่ที่หุ่นขยับมาไกลจากฉากและใกล้แสงจะเห็นเป็นเงา อะไรคะเงาที่มีขนาดใหญ่เห็นเงามืดไม่ค่อยชัดเจนแต่เห็นเงามัวเป็นยังไงคะเงามัวเยอะขึ้นอันนี้เห็นเงาชัดเจนอันนี้เห็นเงาไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะลอง
ให้นักเรียนนะคะทำการทดลองด้วยตนเอง จะใช้วิธีการไหนก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะคะ ให้นักเรียน ถ่ายภาพแบบนี้มาส่งคุณครูก็ได้นะคะ หรือจะอัดเป็นวิดีโอจะทำเป็นคลิปอะไรก็ได้ง่ายๆสำหรับตัวนักเรียนเลยนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูดูนะคะ ชี้บริเวณที่เป็นเงามืด และชี้บริเวณที่เป็นเงามัวแค่นี้เองนะคะ ในการทดลองคุณครูอ้างอิงมาจากการทดลองที่ 5.1 นะคะ 5.1 เนาะแต่ว่าครูก็ทำการทดลองให้นักเรียนดูแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่นักเรียนส่งงานเป็นการถ่ายภาพนิ่งในการทำให้เกิดเงา นักเรียนอย่าลืมชี้เงามืดและเงามัวให้คุณครูดูด้วย แค่นักเรียนรู้จักเงามืดและเงามัวนะคะ แค่นี้ก็โอเคแล้ว อาจจะเป็นคลิปหรือว่าจะเป็นภาพก็ได้แล้วแต่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ